ว่าเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขากันนะครับ สูตรเดิมนะฮะ อ่าสูตรเจ้าที่ป่าเจ้าเขาณบริเวณนี้นะฮะอย่าฝนตกเลยครับนะครับ อย่าตกเลยนะครับ มาหลายครอบครัวนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาเริ่มโกรธแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม วันนี้ FREEDOM TRIP นะฮะผมจะพาคุณผู้ชม ไปกางเต็นท์สถานที่ที่หนึ่งนะฮะที่เป็น อ่าเป็นหาดแล้วก็เป็นทะเล เป็นสถานที่ราชการด้วยอ่ะ อยากรู้ไหมครับ ที่นี่ก็คือหาด EOD นั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ที่กางเต็นท์หรือเปล่า เพราะว่า เห็นรีวิวเขาบอกว่า คนจะเยอะเยอะมากเยอะจริง ๆ นะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเยอะอย่างที่เขาพูดไหม เราก็ต้องไปดูเองนะฮะ ใช่ไหมฮะ ถูกต้องไหมครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาด EOD ครับผม เจอกันครับ
เลี้ยวซ้าย
สวัสดีครับพี่ไปหาดนะครับ หาด ทางไหนครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่ ผิดทาง กลับตรงรถตรงนี้นะ ผิดทางครับคุณผู้ชม แต่ผมมาตาม จี พี เอส นะเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วยังไงต่อวะเนี่ย <laughs> ผมต้องออก ออกตรงนู้นแน่เลย แล้วออกทางนี้ได้นะ ครับพี่ไปจุดกลางเต็นท์นะครับ หาด
สี่แยกไฟแดงข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ
สี่แยกนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรง
ตรงไปแล้วก็เป็นสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายรอบหนึ่ง
โอเคครับ
เข้าสู่นาชาครับ
ขอบคุณมากครับพี่ผมถอยหลังได้เลยนะ ผิดอีกแล้ว คนไม่เคยมาเลยอืม โหคุณผู้ชมครับ เดินทางมาจากกรุงเทพนะฮะ มาที่สัตหีบนะฮะ แล้วก็ตาม จี พี เอส มาหลงแล้วหลงอีก เข้านู่นเข้านี่ผิดทางไปหมดเลย แต่สุดท้ายครับ เราก็มาถึงนะฮะ หาด EOD ครับผม โอ้โห มาถึงจนได้นะครับ มาถึงสายไปหน่อยฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในครับว่าลานกลางเต็นท์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ว่าบรรยากาศเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าที่นี่นะฮะ กางเต็นท์ริมทะเลเลยครับผม กางบนหาดข้างหน้าเป็นทะเล โอ้โห บรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในดีกว่าครับว่า มันจะสวยงามหรือว่ามันจะฟินหรือมันจะชิลขนาดไหนครับ ไปกันดีกว่าครับคุณผู้ชมไป พอเราเข้ามานะฮะคุณผู้ชมครับ เราก็จะเห็นเครื่องบินลำใหญ่ตรงนี้เลยนะครับผม เครื่องบินลำเบิ่มเทิ่มเลยฮะ นี่ฮะเขียนว่าราชนาวีนะฮะ แล้วก็ข้างหลังข้างหลังไอ้เครื่องบินลำใหญ่เนี่ยคือเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอ่าที่ติดต่อสอบถามการกางเต็นท์นะฮะ แล้วก็ที่พักต่างๆเนี่ยฮะเข้าไปถามข้างในเลยครับ เดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าว่า อ่าเราต้องไปสอบถามอะไรบ้าง เออ มีหมูกระทะด้วย
เอาอีกแล้ว
มีหมูกระทะด้วย อัน <laughs> คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นห้องพักนะฮะเนี่ย ผมตอนแรกก็นึกว่าเอาไว้โชว์ <laughs> เป็นห้องนอนได้ด้วยนะฮะ แต่ว่านอนอย่างเดียวนะฮะ ห้ามบินไปไหนนะฮะอันนี้จอดไว้ <laughs> จอดไว้ นี่มีลูกค้าเข้ามาพักแล้ว เครื่องนี้มีคนจองแล้วนะฮะ
อันนี้พันพันสาม
พันสามนี่นอนได้กี่คนครับเนี่ย
ห้าคน
ห้าคนก็คือ
จริงๆให้สองคนแต่ไปเกินมาเกินก็ให้
อ๋อแค่หมูกระทะเนี่ย
หมูกระทะก็สั่งได้เลย
สั่งคือโทรแล้วเขาก็มาให้ที่เต็นท์เลย
มา มาตรงนี้เลยมารับ
อ๋อ แต่เรามารับตรงนี้เอง
อ่ามารับเลยแล้วเอาตังค์มา
เขาชุดขายยัง
อ๋อ
จ่าย
ไงอะคะ
ชุดมีชุดเล็กสามร้อยชุดใหญ่หกร้อยกิสองกิโล ถ้ามาหลายคนก็เอาชุดใหญ่
อ๋อ
สองร้อยสามร้อย
อร่อยนะ
สามร้อยหกร้อย
เห็นเขาสั่งกันไปกางเต็นท์ก่อน อ่า
โอเคค่ะ
ต้องต้องโดน <laughs> ต้องโดน
อ่าฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มาถึงนี่แล้ว
โอเค
ขอบคุณมากครับ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องเอาเบอร์หมูกระทะไปด้วย
คุณผู้ชมครับผม ในนี้ครับมีที่พักด้วย นู่นครับผมครูดาวเห็นไหมฮะกูอยู่ข้างหลังผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่า อ่า ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงห้องเป็นยังไงนะฮะ เห็นบอกว่ามีระเบียงบรรยากาศเป็น ส่วนตัวด้วย อ่าให้เป็นบ้านพักเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นบ้านพักโอ้โหอันนี้หลังใหญ่เลย
เป็นบ้านพักอันนี้พักเป็น
บ้านพักหลังใหญ่ ปกติก็มาเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปใช่ไหมครับ
เข้าไปดูได้ คะ
มาเป็นกรุ๊ปกรุ๊ป
ใช่
อ๋อสี่คนห้าคนสิบคนได้หมด
ค่ะ ตั้งแต่สี่ขึ้นไปก็เพิ่มเงิน
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่สี่ขึ้นไปก็เพิ่มเงิน
ค่ะ
อ๋อ
เข้าไปดูได้เลย
แล้วราคากี่บาทครับเนี่ย
ราคาเริ่มที่สองพันห้า
เริ่มที่สองพันห้าสี่คนนี้คือก็สองพันห้า
สองพันห้า
อ๋อ แล้วก็เพิ่ม
มาเพิ่มแต่ไม่เกินสิบห้าคนสิบสี่คนเนี้ย
บวกคนกี่บาท
คนละหนึ่งร้อยค่ะที่นอนด้วย
บวกคนละหนึ่งร้อยบาท
มีที่นอน
สองเริ่มต้นสองพันห้านี่ใหญ่มากนะฮะ และนี่คือมีระเบียงเป็น
ค่ะ นี่ค่ะเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ชายหาดเลย อันนี้นี่พี่เขาให้เข้าไปดู
ถ้าถอดรองเท้าก็จะเข้าไป
ขออนุญาตนะครับคุณลุงได้เลยครับ มีสองห้องเหรอครับ ครับ อ๋อครูดาวหนึ่งครูดาวสองแล้วปิดปิดประตูก่อน
ตรงโน้น
ได้ห้อง
ตรงโน้นตรงโน้นเขากำลังปูคนนอนได้เยอะขนาดไหน
แล้ววันนี้วันนี้มีคนมา
มีครับมีครับ
มีใช่ไหมฮะ นี่คือกำลังเคลียร์ใช่ไหมครับนะดูบรรยากาศภูดาว มีทั้งหมดสองห้อง มีคูดาวหนึ่ง มีคูดาวสอง เข้ามาข้างในก็จะเจอเลยฮะ ดูสิฮะ แล้วก็มีโต๊ะเนี่ย โต๊ะนั่ง โต๊ะนั่งมีระบงระเบียง แล้วตรงนี้ก็เป็นริมทะเลเลย คุณผู้ชม จิบของเย็นๆ ชมทะเล พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอนี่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 เครื่องบิน เครื่องบินอีกลำหนึ่งลำนี้นะฮะ ลำนี้ไม่ใช่ที่พักครับ แต่ว่าเป็นโชว์นะฮะ ก็คือเข้ามาแล้วจะเจอเครื่องบินสองลำนี้ อีกลำหนึ่งคือเป็นห้องพัก ส่วนลำนี้เป็นเครื่องบินเฉยๆนะฮะ แล้วก็นี่ครับ นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไร อีกโซนแรกที่เราเห็นที่เข้ามาแล้วจะเจอแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะมีพี่ๆมากางเต็นท์กันเต็มไปหมดเลยฮะ มาลงสมอเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์ข้างในด้วยฮะ ข้างล่างก็จะเป็น อ่า ไอ้นี่เลย อะไรวะ ทะเลเลย สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับตรงเนี้ย อ่า ไปดูไปดูทะเลกัน ดูดิครับ ดูบรรยากาศสิครับคุณผู้ชมครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นอะไรไม่รู้แต่รู้เป็นภูเขานะฮะ แล้วก็จะมีเด็กๆเล่นน้ำกันเต็มเลย ข้างหลังผมก็เป็นนี่ฮะจุดกางเต็นท์ทั้งหมดเลย ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะตรงเครื่องบินใหญ่อ่าเครื่องบินเล็กเครื่องบินใหญ่นะ ตรงนี้ แล้วก็ใครจะติดต่ออะไรจะสอบถามอะไร ในบริเวณโซนนี้นะก็อ่าอยู่ที่หลังหลังเครื่องบินใหญ่นะ ก็สอบถามได้เรื่องนู่นเรื่องนี่ก็สั่งหมูกระทะอะไรกินมีในที่สุด แล้วก็กางเต็นท์เสร็จสิ้นแล้วนะฮะทำเอาเหนื่อยเลยครับ อ่า เดี๋ยวก็พอกางเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ทำที่นอนกัน ต้องใช้เวลา นิดนึงฮะ มันเริ่มจะ เป็นที่นอนแล้ว เหนื่อยวะ
อ่ะตัวช่วยไหมครับอ่ะตัวช่วยไหมครับ
เอ้า เอ้า พี่เขามีแบบเป็น เป็นพัดลมเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ เนี่ยครับ
ไหนครับมัน
แกะดึงนั้นออก
โอเค อันนี้เหมือนเป็นมอเตอร์
ใช่ครับ
เป่าลมเลยใช่ไหม
ทีนี้เราก็ชาร์จแบตเตอรี่ ทีนี้เราก็ชาร์จแบตเตอรี่
แป๊บเดียว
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 โอเค ขอบคุณมากพี่
ครับผม ยินดีครับ
อันนี้นะฮะ บอกไว้ก่อนเลยถ้าใช้การนี้นะ เป็นชั่วโมง กางเต็นท์ก็ว่าเหนื่อยแล้วนะ แถมไม่มาเป่า ลมอีก ในหน้ามือใหม่นะครับ มือใหม่สำหรับ ทำที่นอนนะฮะ อันนี้มีไว้ใช้ อันนี้มีไว้ใช้ได้ครับผม แต่ว่าใช้ระยะเวลานานมาก และอันนี้ ดีขึ้นมาหน่อยของพี่เขานะ แล้วมีอีกอันนึงเลย คือเป็นระบบ เป่าลม เป่าลมไฟฟ้าเอ้ยเป่าลมแบบชาร์จแบตอ่ะ อ่า แล้วเป่ากดสวิตช์ปุ๊บปุ๊บเป่าได้เลย ราคาประมาณห้าร้อยเจ็ดร้อย ที่ดีเคปลอน โอเค ผมเหนื่อยมากนะ เดี๋ยวผมเอาที่นอนเนี้ย ไปเข้าเต็นท์กันครับ สุดยอดเลย ดี เอ้ย EOD นะฮะผม หาดกลางเต็นท์ ไม่ใช่มากู้ระเบิด แต่ผมจะมากู้เต็นท์วันนี้ โอเคนะฮะ จบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว จะกินข้าวกัน เจอกันครับผม คุณผู้ชมครับ หาดนี้ก็จะเป็นหาดของอ่าราชการนะครับผม ก็คือจะเข้ามาใน ในเขตของทหาร อ่า เป็นทหารเรือ คือที่นี่ ไม่มีการจองครับ ก็คือ ใครมาถึงก่อนก็ลงสมอกันก่อนเลยนะฮะ ที่นี่ไม่มีการจองนะครับผม แล้วก็ที่นี่มี หมูกระทะด้วย อ่า หมูกระทะที่ไหนกางเต็นท์ที่นั่นถ้ามีหมูกระทะต้องจะฟินมากเลย ชิลมากนะ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นที่ผมอยู่ตรงข้ามกับผมนี่ก็คือ ทั้งหมดนี่จะเป็น อ่า เป็นเต็นท์หมดเลย แต่ตอนนี้ผมลุ้นอยู่ฮะว่า คืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่า อ่าถูกจะที่ป่าจะเขาณบริเวณนี้นะฮะ อย่าฝนตกเลยครับนะครับ อย่าตกเลยนะครับ มาหลายครอบครัวนะครับ พ่วง อย่าตกเลยนะครับ อย่าตกเลยนะครับ ฝนตกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ เด็กๆเริ่มวิ่งนะฮะ เดี๋ยวตัวผมเอง <laughs> ผมก็จะไปหลบร่มแล้วนะครับ กลายเป็นตอนนี้กลายเป็นชายหาดไม่มีคนเลย เอ้ยไม่มีเด็กเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ตอนนี้ไม่มีเด็กแล้ว ฝนตกครับผม โอ้โห เกลี้ยงเลยฮะ เมื่อกี้คนยังเต็มอยู่เลย ฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวผม เข้าไอ้นี่ก่อน เข้าร่มก่อน เข้าร่มก่อน และแล้วครับ ผ่านไปประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ทุกอย่าง ก็หยุดลงครับ ฝนหยุดแล้วครับคุณผู้ชม วิว เป็นไงบ้างครับ นู่นตรงนู้น ข้างหลังผมนี่ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าบรรยากาศนี่ อ่าถ้าพูดอ่าพูดถึงเรื่องบรรยากาศกันนะครับ ที่นี่บรรยากาศนะฮะ ตอนมาถึงนะ อากาศจะร้อน คือร้อนเลยอะ ร้อนแบบ แบบ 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 แบบทะเลอะ อ่า เข้าใจป่ะ แล้วก็พอตกเย็นเนี่ย ตอนเนี้ยห้าโมงละ อากาศเริ่มจะ เขาเรียกว่าอะไร อากาศเริ่มจะดีขึ้น ลมเริ่มจะพัด พัดน้อยลงนะ เห็นพี่เขาบอกว่า อ่า ที่นี่ตอนเย็นๆ เอ้ย ตอนดึกๆอ่ะ อ่า ลมมันจะเบาลงนะ แล้วก็อากาศมันจะเย็นขึ้น เดี๋ยวรอดูครับ เพราะว่าเราอ่ะมาครั้งแรกด้วย มาเป็นทริป ทริปนี้ทริปแรก แล้วก็แบบเราไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาจริงครับ ก็อย่างต้น ต้นทริปที่ผมปล่อยไปมัน เห็นไหมผมก็หลงทางไง แต่ว่าผมอะตาม จี พี เอส แล้วเราเข้ามาปุ๊บ เราตรงมาจะเจอพี่ทหารเขาก็จะตะเบ๊ะอย่างนี้หนึ่งที แล้วเราเข้าตรงมาเราจะเจอวงเวียน ลงวงเวียนปุ๊บเราเลี้ยว เราเลี้ยวขวานะ พอเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บเราจะเจอป้าย ป้ายเขียนว่า เอ่อ หาด EOD นะฮะ เราก็มาตามป้ายแล้วเราก็มาเจอไอเรือ ไอ้ไม่เรือ เครื่องบินลำใหญ่ เครื่องบินลำใหญ่แสดงว่าเราถึงจุดนะฮะ แล้วเราก็เดิน เดินหา อ่ะ เดินหาจุดที่เราจะลงเต็นท์นะ เคล็ดลับในการ เคล็ดลับเลยนะฮะ ในการลงเต็นท์ คุณต้องลงก่อนนะ แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะมาทีหลัง แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะตามเอง อ่า เดี๋ยวพี่เขาจะดูเองตามเองนะฮะ ว่าเขาจะมาเก็บที่หลังว่างั้นล่ะ อ่า นั่นแหละ แล้วมาเขาเรียกว่าอะไร ย้ำอีกทีแล้วกัน มาก่อน ให้ดีเลยนะ มาก่อน เก้าโมง จะดีมากๆ มาก่อน เก้าโมง หลังเที่ยงเต็มนะครับ ยิ่งเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากครับผม แต่ใครอยากมาชิลๆมาวันธรรมดาอย่างเงี้ย ผมยังไม่เคยมานะ วันที่ผมมานี่คือเป็นวันเสาร์นะฮะ มาเสาร์อาทิตย์คนเยอะจริงๆครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นครอบครัว ครอบครัวมากัน ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเด็กๆมาเล่นน้ำ เพราะว่าที่นี่คือเขาสามารถให้เล่นน้ำได้ด้วย เล่นน้ำตกปลา ใครมีเรือก็เอามาแจวมาเล่นกันก็แฮปปี้ครับผม แนะนำนะครับ EOD ครับผม ถ้าเป็นอีกทริปหนึ่งที่ใครยังไม่มายังไม่เคยมาก็ลองมาดูครับผมอากาศเริ่มดีขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะฮะ แล้วผมจะเดินไปอีกโซนนึงครับ โซนนี้ที่ผมจะไปนี่เป็นโซน อ่า เขาเรียกว่าอะไร โซน โซนฝั่งต้นสนใหญ่ อ่า ต้นสนยาวๆเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งครับ ที่พี่ๆเขากวาง เอ้ย เขากวาง เขากางกันอยู่ครับ นี่คือแผนกสร้างหมอกฮะ <laughs> นี่นี่นี่ แผนกสร้างหมอก นี่ฮะ เคชัวครับ
ไม่ ไม่ใช่ไหม
นี่เป็นเคชัวอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่เป็น หืม ได้กลิ่นหมูกระทะหอมมากเลย นี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ดูชิลเนี่ย ดูชิลเป็นโซนของอีกโซนหนึ่งนะ นี่ก็เป็นเคชัวเช่นกัน เคชัวเยอะครับตรงนี้ กลายเป็นแบรนด์ตลาดไปแล้วครับผม นะฮะ <laughs> โอ้โห นี่เปิดร้านเลยป่ะครับเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> ฮะ ได้ผมจะได้แวะมาสั่ง
มีกุ้งอบกระเทียมครับผมกุ้งอบกระเทียมมี เนยกระเทียมครับผม
อ๋อ ครับผม <laughs> นี่นี่นี่เป็นอีกเต็นท์หนึ่งฮะ เป็นเต็นท์เต็นท์ที่แบบหลายๆคนอยากได้นะ อันนี้ก็เป็นของเคชัวเหมือน เอ้ย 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 ถูกต้องแล้วของเป็นเคชัวเหมือนกัน เป็นเต็นท์เป็นโดมเลยครับ เป็นโดม นี่ถ้าพูดถึงนะ เอาแอร์เล็กๆเข้าไปใส่ข้างในนะ เป็นแบบโดมติดแอร์เลยนะครับผม ข้างในครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะ อีกโซนข้างใน ซึ่ง คนเขาก็จะกางเต็นท์กันเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ ก็มีทั้งหน้าหาดแล้วก็หลังหาด เต็มเลยครับ โอ้ยชิลนะคุณผู้ชม ชิลมากเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นลานนะครับ ลานทั้งหมดเลยลาน ลานเขาเรียกว่าเป็นโซน โซนสนน่ะ เออ ต้นสนจะเป็นอีกโซนหนึ่ง ส่วนมากนะฮะ ตลาดที่ติดแบรนด์ก็จะเป็นพวก เค ทู แล้วก็ เอ่อ ไอ้ที่อะไรวะ ของ ดีแคทลอน อ่ะ อืม ทั้งหมดเลย นี่ก็จะเป็นลานทั้งหมด มาเป็นครอบครัว เด็กๆก็มา <laughs> นู่นครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ที่เป็นเอาไว้บริการให้ นักท่องเที่ยวนะฮะ เป็น เป็นเต็นท์โดมครับ เต็นท์โดม เต็นท์โดมปิดแอร์ครับผม ราคาประมาณ คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะ ใครอยาก feel feel บรรยากาศเฟี้ยวๆนะฮะ แต่ว่าฝั่งนี้ดูชิลๆจริงๆ ไหนๆก็เดินมาถึงนี่ละ เดินไปให้รับรู้เลยว่าฝั่งนู้นเป็นอะไรยังไงบ้าง ทั้งหาด โอเคนะ โอ้โห ดูสิ ชิลไหมล่ะ อืม ชิลชิลถ่ายรูปกัน โอ้ ตรงนี้ก็มีอีกโดมหนึ่ง เฮ้ย ตรงนี้ก็เป็นอีก มีอีกซุ้มหนึ่งครับคุณผู้ชม นี่ มีอีกซุ้มหนึ่ง นี่ก็เป็นอีก น่าจะเป็น ให้เช่าเช่นกัน เออ โอเคเลยอะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้เราก็จะต้อง อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เราก็จะต้องแบบว่า เดินดูชมบรรยากาศชิลๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็อาจจะ คืนนี้อาจจะมีทำอาหารเล็กๆน้อยๆนิดนึง เป็นกิมมิคเล็กๆที่แบบว่าคนกางเต็นท์ต้องมานั่งชิลๆทำอาหารกันด้วย ถ่ายไปก็เมื่อยมือไป คุณผู้ชมครับ พอตกกลางคืนนะฮะ สายกางเต็นท์นะฮะที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ก็คือ นี่ครับ ทำดาวให้บ้านนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราก็ต้อง เข้านอนกันแล้วนะ เพราะว่าเรากินกินอิ่มนิ่ม <laughs> กินอิ่ม อิ่มหนำสำราญกันแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนกันแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้เราก็เป็นช่วงพักผ่อนกันแล้วนะ เออนั่นแหละช่วงพักผ่อนแล้ว เออยังเป็นช่วง โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับพรุ่งนี้เจอกันครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมก็ เราจะมาทำ กับข้าวกินนะ วันนี้ ผมจะเสนอเมนูนี่ครับ อ่า หมูเด้ง กับผัก นะกินง่ายๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพันท้ายนะฮะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วครับผม แต่เมื่อคืนครับที่เรา <laughs> เจ้านี่ครับเอาไปจุด เอาไปจุดไอ้นี่จุดเตาถ่านอ่าพอจุดเตาถ่านเสร็จปรากฏว่า พังสิครับทีนี้ พังเฉยเลยอะ ไอ้ตัวนี้มันมันมันละลายไปพอมันละลายเสร็จปุ๊บกลายเป็นหลุดเป็นชิ้นเป็นส่วนเลยหลุดหมดเลย ตายละไข่ก็เหลืออะไรก็เหลือทุกอย่างเหลือหมดเลยแต่ ใช้งานไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม ใช้งานไม่ได้ก็ เราก็มีเพื่อนบ้าน <laughs> แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะให้อาหารเช้ามานี่ ให้อาหารเช้ามาครับอันนี้เป็น จ๋อ เกี๊ยว อืม อร่อยมาก ไม่พอนะ เดี๋ยวเราจะไปขโมยเตาเขา <laughs> ไปขอยืมเตาพี่เขา เพื่อที่จะมาทำไอ้เนี่ย ไอ้ หมูเด้งเรา ทำตอนเช้ากินนะ พอดีเตามันเสีย ไม่ใช่อะไรหรอก เอาเนี้ยไปแลกเตา <laughs> ไปแลกเตา แลกเตาพี่เขา
นี่กี่จุดกี่จุดเลย
โอเคครับ นี่ฮะได้เตามาแล้ว เหมือนเป็นตะกั่ว พอมันโดนไฟเหลวปุ๊บ ตัวที่มันเชื่อมมันหลุดออก
ค่ะ
มันก็เลยแบบออกเป็นชิ้นส่วนเลย <laughs> เลยใช้ไม่ได้ เลยต้องขอพึ่งเตาพี่
เอาเลยครับ